นะ
อ่ะ
สุดท้ายแล้ว
เชิญเด็กๆจ๋า
ออกมานี่เร็ว
เด็กๆมาแล้ว
เหมือนคนลงยังไงไม่รู้นะบอกไม่ถูก
เดี๋ยว รู้สึกว่าตัวเองเริ่มไม่สวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเด็กๆมาเดี๋ยวพิธีนี่เด็กอะไร นี่
มากับเด็ก
ตะกี้
ฮะ
มากับเด็ก
มาลองเพลงคนเดียวลูกบอกผิวลง
ว้าย
ไม่ได้ไม่ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า
ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ผู้ชาย
อ๋อโอเค
โอ้ย
เรียกผิดเรียกผิด
ลูกอะไรนี่
อ่าเราลองเล่น
ไม่กล้าจับเด็ก
ได้จับมาแดนด้วยเลยนะวันนี้
ครับ นะครับนี่ก็จะเป็นสองเพลงสุดท้ายของมินิคอนเสิร์ตของพวกเรานะครับ Series of Love นะครับ
ใช่
ถ้าใครอยากจะเต้นก็ลุกขึ้นมานะอีกการันตีสองเพลงนี้สนุกแน่นอน
ยืดเส้นยืดสายครับ
นะครับอ้าว
ชุบเยอะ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  ชัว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 ว้าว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 ชัวชัว ชัวชัว ชัวชัวว้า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 ว เอาเด้อ เราต้องมีใจเหมือนกันรักรักรักโอ้เราสนุกสนานด้วยกันความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉันจะรัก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 ชัวชัว ชัวชัว ชัวชัวโอ้โอ้โอ้ ชัวชัว ชัวชัว ชัวชัวโอ้โอ้โอ้ เพลงรักด้วยความห้องหัวใจ ให้คุณรักไม่มีใครมาเทียบเปรียบเทียบฉันเอาเกินเพราะเรา ความหลงรักไม่มีใครมา ความรักเราได้หากวันใจให้ฉันเรียกเธอว่าที่รักเธอนั้นเป็นเธอมีแต่ที่ที่ที่เรารู้ใจ เรานั้นมีแต่ใจที่กันที่รักรักรักโอ้เราสนุกสนานด้วยกันความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉันจะรัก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 ชัวชัว ชัวชัว ชัวชัวโอ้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 ชัวชัว ชัวชัว ชัวชัวโอ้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  ชูวับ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 โว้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 ชูวับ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 โว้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 ชูวับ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 โว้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 ชูวับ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 โว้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 